ไปดูกันครับ มันดูเหมือนบ่อนะ ต้องมีน้ำเข้า ผมก็ว่าเช่นนั้น โดนเลยครับ เป็นบ่อจริงๆด้วย สั่งข้าวเลยครับ ไม้เดียวเลยเฮีย เดินเข้ามาได้เรื่องเลยครับ เบรกอ่อนไปนิดนึงนะ พอดีปลามันกินลึกนะครับ ไม่งั้นหลุด ขอบปากครับ ตัวอ้วนตัวอ้วน ออกมาถ่ายดูข้างนอกดีกว่า ง่ายๆครับ นี่ครับปลาช่อนตัวแรกของเราในวันนี้นะครับ นี่ได้คลิปลงแล้ว ปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับผมหลังจากหาตัวมาดูดิอ้วนตุ๊บเลยนะ กินลูกปลานะครับ นี่ครับสภาพหมาย ตรงนู้นนะครับที่ผมเห็นนะเป็นบ่อนะ มันเป็นบ่อแล้วน้ำมันลดออกมามันจะมีทางขาดตัวนี้ไหม แล้วมันขาดรอบเลยแล้วผมก็ยืนตีนะครับ เพิ่งตีเข้านี้ไม้แรกนะเดี๋ยวรอบๆนี้น่าจะมีอีกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อนะน้ำใกล้ล้นออกมาแล้ว ก็นะครับอ่านใหม่ครับถือว่าผ่านนะครับประสบความสำเร็จนะครับ แต้มแรกเช้านี้ครับผมกับปลาช่อนไซส์สวย เกือบครึ่งโลได้มั้งเนี่ย นี่ครับผม